เหม่งชนแมวเหม่งชนแมวโอ้ <laughs> อาจับมือแมว
Remi มิ
พอแล้วให้คนอื่นบ้าง
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไข่จริงๆนะฉลามกบ นี่ไงนี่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  อะไรนะหนึ่งสองสัปดาห์เจ็ดถึงเก้าสัปดาห์
ข้างใน
สิบเอ็ดสัปดาห์สิบสี่สัปดาห์
เข้าใจแล้วพ่อก็คือ ขาไม่ตัวอันนี้
หนึ่งถึงสองสัปดาห์ แสดงว่าเขาเลี้ยงได้ดิเขาเพาะได้แล้ว แต่นีโม่เนี่ยเพาะได้แล้วมีคนเพาะได้
ปีนไม่ได้ปีนไม่
ออกไปข้างนอกร้อนนะ ฮะ จะออกแล้วรออีกตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าจระเข้จะเปิด
เฉยไงข้างในเนี่ย
ก็ให้มันเดิน